อันนี้ก็อีกมุมหนึ่งนะครับ สกายวอล์กเนี่ยอันนี้อยู่ใกล้หน่อยสกายวอล์ก จังหวัดลำพูนนี้อันนี้ผมมายืนถ่ายที่ ตีนดอยติเลยครับ เนี่ยเส้นทางเนี้ยมาจากลำปางใครที่มาจากลำปางจะต้องผ่านจุดนี้ครับ วัดดอยติ เข้าไปถ่ายใกล้ๆเลยครับ อืม เข้า เข้ามา สถานที่เข้าเลย ใหญ่ไม่ใหญ่เพื่อดูเอาแล้วกัน เข้าเข้าเดินมาเฉย <laughs> ไม่รู้จักกันครับ เป็นเป็นบริษัทเครือข่าย ทำงานย้ายเครื่องจักรด้วยกัน นี่ผมจะมาแต่ผมยังไม่ยังไม่ขึ้นไปนะครับสกายวอล์กโอ้โหสูงมาก ดูในรูปดูมันเหมือนต่ำๆนะครับ พอเข้ามาใกล้มันโอ้โหมัน สูงเลยยอดไม้สิ อ่าเดี๋ยวพาเพื่อนมาดูฐาน ฐานของสกายวอล์ก โอ้ beam เขา beam เขาใหญ่มากเลยครับ โอ้ beam beam สามร้อย beam สามร้อยคูณสองร้อย โอ้สูงมาก ดูเห็นแต่ในรูปที่เขาโพสต์กันนั่น ก็นึกว่าต่ำๆพอมาดูใกล้ๆเนี่ยสูงมากเลยครับ สูงกัน โอ้สูงมาก เอาแค่นี้ก่อนครับ